สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพ้อกันทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่าค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางต่องวดของพ่อศรีสะเกษมาฝากค่ะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ บอกเลยว่าแนวทางของพ่อศรีสะเกษนะคะ น่าจับตามองมากๆนะคะ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นนะคะ พา FC โชค FC หมานมา 6 งวดติดแล้วนะคะ มื้อนี้พร้อมที่จะปล่อยต่องวดมาฝาก FC แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขในงวดนี้เนาะ ไผเข้ามาแล้วนะคะ เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนคุณพ่อคุณแม่ ช่วยกันกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ และก็สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่ง ฝากกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อค่ะ เว้าถึงพ่อศรีสะเกษนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ คือจั่งที่บอกหั่นละ เข้าโตเน้นอีกแล้วที่คุณพ่อคุณแม่ในงวดนี้นะ ในงวดเมื่อกี้นะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ พ่อศรีสะเกษนะคะ ให้เลขวิ่งมาบอกว่าเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ต้องมีเลข 8 กับเลข 0 ว่าซั่น แต่ว่าเด่นแฮงพิเศษคือเด่นไปที่เลข 8 เนาะ เอาโชว์หลักฐานเก่าก่อนนะคะ นี่ แนวทางของพ่อศรีสะเกษคือแนวทางเลขวิ่งนะคะ ที่ดีที่เด็ดเลยนะคะ ผู้ใดอยากได้โตประกบ อยากได้เลขแม่นๆ เม็ดเดียวเนี่ย เซียนส่องแนะนำของพ่อศรีสะเกษเลยคุณพ่อคุณแม่ แล้วกะ 6 งวดติดที่ผ่านมา ฟังเซียนส่องดีๆนะคะ จะได้ เขาเอิ้นว่าหยัง จะได้แคบลงนะคะ คือเป็นเลขวิ่งก็จริงนะคะ ที่จริงแล้วพ่อให้มานี่ เป็นบนเป็นล่างก็จริง แต่ที่สังเกตที่เก็บสถิติไว้นะคะ 6 งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าโตเน้นเทิง 6 งวด เข้าตัวเน้นยังไม่พอนะคะ มาบนเทิง 6 งวดเลยคุณพ่อคุณแม่ ล่าสุดนี่ 1 มีนาคม 2568 เนาะ เลขบนออกอิหยัง 894 พ่อเน้นไปที่เลข 8 นะคะ 8 มาบนจริงๆนะคะ ถืกอกถืกใจ FC ผู้มักเมื่อยมักแล่นแน่นอนนะคะ แต่สำหรับผู้ใดบ่มีทุนเมื่อยทุนแล่นนะคะ สิเบิ่งแนวทางเลขวิ่งแบบใด จับไปประกบกันคุณพ่อคุณแม่ สังเกตดีๆนะคะ ของพ่อศรีสะเกษแม่นโตเน้นบ่ หนึ่งแม่นโตเน้น สองมาบนเทิง 6 งวด เพราะฉะนั้นงวดใหม่นี่ 16 มีนาคม 68 เฮาต้องจับตามองตัวเน้นของพ่อศรีสะเกษ พร้อมเน้นไปที่บน ไปหาที่ดีที่เด็ดอีกหม่องหนึ่ง หรืออีกสองหม่องก็ได้ เพราะว่าเพื่อที่จะถูกเลขสามตัวตรงหั้นแหม เฮาต้องไปหาที่เด็ด ผู้นี้เพิ่นก็แม่นบนคือกันดิ เข้าบนมาหลายงวดแล้วนะคะ ฟันเม็ดเดียวคือกัน เอามาจับประกบใส่กัน สมมุติสามสำนักประกบกันคนละโตเนาะ หรือว่าอาจจะมีตรงกัน ถืกเลขสามโตก็มีบางท่านบางคน บางท่านบางคนเอาสำนักนี้กับสำนักนี้ สองสำนักจับประกบกันนะคะ ถืกเลขจับคู่นะคะ ไม่ต้องเมื่อยต้องแหลนก็ได้นะคะ แค่ดูแนวทางดูให้เป็นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขา ฟังเซียนส่องอธิบายจบแล้ว มาเบิ่งโตเลขกันดีกว่านะคะ พ่อให้มาแล้ว ปล่อยมาตั้งแต่วันที่ 2 พุ้นน่ะ มื้อนี้วันที่ 4 แล้วจ้า ตอนนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่ เป็นวันที่ 4 มีนานะคะ 4 มีนาคม 2568 ค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วพ่อศรีสะเกษให้เซียนส่องมาตั้งแต่วันที่ 2 วันที่ 2 บ่ได้ลงคลิปนะคะ วันที่ 3 มื้อวานนี่กะมีเลขลาวหลายคลิปก็เลยบ่ได้ลงอีก ก็เลยได้มาจัดทำลงให้วันที่ 4 นะคะ เป็นคนชอบ 4 ว่าซั่น <laughs> เว้าไปติ เดี๋ยวอยู่ไสล่ะ ว่ามันจดไว้แคปไว้แล้ว บ่ทันได้เฮ็ดตน มาแล้วนะคะ งวด 16 มีนาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเซียนส่องขอเขียนตัวเลขจักคราวเนาะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขในงวดนี้แล้วของพ่อศรีสะเกษแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นตาคือเป็นตามานะคะ มันเป็นตาจับคู่กับตัวใดมา ฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะ เพื่อที่สิหาถืกใจคือกัน สิได้เอาไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ถ่านะ รัฐบาลเพิ่นก็จำหน่ายแล้วเด้ เดี๋ยวนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลว่าซั่น เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะ มีหลายสำนักปล่อยต่องวดมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพา เดี๋ยวสิโทรไปถามเซียนเล็กอุบลนะคะ ว่าเพิ่นได้ต่องวดบ่ เพราะว่างวดเมื่อกี้นะคะ แนวทางของเซียนเล็กเข้า 94 บนตรงๆนะคะ ถ้าได้ต่องวดเซียนส่องจะรีบเอามานำเสนอให้ดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าพลาด ห้ามพลาดคลิปถัดๆไปนะคะ และกะคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นแนวทางของเลขวิ่งแม่นๆค่ะ มาสองโตเลย คุณพ่อคุณแม่ให้ 8 กับ 9 มา เข้าทั้ง 8 เข้าทั้ง 9 นะคะ ถ้าผู้ใดเอาไปเมื่อยไปแล่นนี่ โว้ย รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนาะ ได้มาแล้วต่องวดนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งในคลิปนั้นนะคะ บ่อยากเอามานำเสนอพร้อมกัน มันสิสับสนนะคะ แยกเป็นคลิปใครคลิปมันไปเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ จะถือเป็นงวดที่ 7 เนาะ ของพ่อศรีสะเกษนะคะ สถิติของพ่อนะคะ เคยเข้าติดต่อกัน 9 งวดติดนะคะ นี่รอบใหม่นี่ 6 งวดติดแล้วนะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะเดินยาวไปส่ำใดเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะ 16 มีนาคม 68 นะคะ พ่อศรีสะเกษบอกว่ารัฐบาลไทยนะคะ เด่นวิ่งนะคะ เด่น 2 รอง 3 ว่าซั่น ให้มาก็คือเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ตัวเน้นในงวดนี้คือเลข 2 ค่ะ เป็นตะคือบ่คุณพ่อคุณแม่เป็นตะมาบนบ่ 2 นี่ เอ้ย มากก็ดีอยู่ดอก ลองเบิ่งเนาะ เข้าโตเน้นอีกก็ดีนะคะ จับทางเก็บสถิติมา 6 งวดแล้วนะคะ มาตัวเน้นทั้ง 6 งวด แล้วก็มาบนทั้ง 6 งวดนะคะ ลองพิจารณางวดนี้นะคะ พ่อบอกว่าเด่น 2 รอง 3 นะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองดูเนาะว่าจะเป็น 2 อะไรนะคะ เป็นตะมาบนบ่นะคะ ตามที่เก็บสถิติมาของพ่อศรีสะเกษเนี่ย คือยังไม่จับคู่มาด้วยกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อให้เลขวิ่งมา 2 ตัวก็จริง ยังไม่เคยจับคู่มาด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามาทั้งสองตัวก็คือ ตัวหนึ่งสิไปบน ตัวหนึ่งสิลงล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นหลักร้อยกับหลักสิบบ่ มันสิบ่เป็นคู่หลังนะ ประมาณนั้นนะคะ อธิบายไปอธิบายมาเริ่มสิงงแล้ว <laughs> เอาแคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษค่ะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ งวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าเป็น 7 งวดติดไหมนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทยนะคะ โตเด่นในงวดนี้คือเลข 2 รองเลข 3 ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ลองดูค่ะ ลองเอาไปหาโตประกบจับใส่เบิ้งนะคะ แล้วก็ไปเสี่ยงฝันเบิ้งก็ได้ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเลขใดนะคะ 2 จับคู่มาตัวใดฝันดีกะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ้งนะคะ หาโชคหาหมานเนาะ โอเคนะคะ แนวทางพ่อศรีสะเกษนะคะ ฝากไว้พิจารณานะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะติดตามให้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อว่าพ่ออาจจะมีเลขจับคู่มาให้นะคะ บางงวดก็มีจับมานะคะ บางงวดก็ไม่มีเนาะ ถ้าเกิดว่างวดนี้พ่อมีที่เด็ดจับคู่ให้นะคะ เซียนส่องก็จะฟ้าวเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะ ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็คือจังที่บอกนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ยังมีหลายสำนักเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีนะคะ ติดต่อมาขอปล่อยต่องวดนะคะ ถ้าได้หลุดได้พลาดนะคะ จะบ่เกินงวดเดียว งวดถัดมาเตรียมอัดหนักนะคะ เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เดี๋ยวสิพาโทรสัมภาษณ์นะคะ เซียนเล็กอุบลเนาะ เลขวิ่งแม่นๆนะคะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ กะมาแล้วคือกันค่ะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ มีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะคะ จังใดก่อนสิปิดคลิปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้เซียนส่องมีส่งของนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ใช้ครีมอยู่กำลังจะเบิดนะคะ จากสั่งมาได้เลยนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ หรือถ้าใครยังไม่ได้ลองใช้นะคะ กำลังคิดอยู่ โอ้ย สิเอามาใช้ดีบ่ สิใช้ครีมนี่ดีบ่ หรือว่าหน้าที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ หน้าเหี่ยวหน้าแห้งเนี่ย อยากได้ครีมดีๆนะคะ เซียนส่องแนะนำเอาไปลองใช้เบิ่ง ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เป็นครีมตัวเดียวบ่ต้องใช้หลายตัวค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ก่อนนอนนะคะ โบกเข้าไปหนาๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าผู้ใดมีปัญหาหลาย เริ่มใช้เทื่อแรก ใช้เยอะๆ เลยนะคะ เปลืองแน่ แต่ว่ามันจะเห็นผลไวนะคะ เพราะว่าการทาเยอะทาหนานะคะ มันเป็นการเหมือนมาร์กหน้าไปในโตนะคะ มันจะเห็นผลไวกว่าที่เราทาบางเนาะ เดี๋ยวหน้าขาวขึ้น หรือว่าอยู่ที่เฮาพอใจแล้ว เฮาค่อยทาบางๆ ค่อยประหยัดก็ได้ ทีแรกสั่งไปต้องฟ้าวใช้ให้มันหลายๆ ให้มันเห็นผลไวๆ เพื่อที่เฮาสิงามทันบุญเดือน 4 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ช่วงนี้ต้องไปเต้นหน้าฮ้านดิ สิเอาหน้าดำๆ หมองๆ ไปเต้นนำหมู่จั่งใดเนาะ เฮาหน้าขาวๆ ไปซั่นตั๊ว ใผสนใจนะคะ นี่ช่องทางการติดต่อสอบถามนะคะ สั่งซื้อก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วย 0940292674 0940292674 ค่ะ ชื่อไลน์นะคะ จะขึ้นมาว่า บุญนำโชค 3 นะคะ จะบ่แม่นหน้าเซียนส่อง แล้วก็จะบ่แม่นชื่อเซียนส่องนะคะ แต่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้เนาะ คนที่ไปตอบเป็นเซียนส่องเองนะคะ บอกว่าสนใจครีมหรืออิหยังจั่งใดนะคะ ก็ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้ค่ะ หรือว่าถ้าบ่มีไลน์ก็โทรมาสั่งก็ได้นะคะ ส่งให้เหมือนกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ